มีเพื่อนๆหลายคนกังวลมาก เมื่อบอนผลัดใบยุบหัวลงไปจะทำยังไงดี บางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่กังวลเราก็ปล่อยทิ้งไว้เลย แล้วเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีความกังวลมาก เมื่อน้องๆผลัดใบไปนะคะ เป็นแบบนี้ หรือเหลือแค่นี้จะจัดการยังไงดี พี่พรทำแบบนี้เลยทุกคน หรือค่ะ เนี่ยคือหัวบอน พี่พรก็จะรื้อเลยนะคะ รื้อเลยโดยไม่ยากนะคะ ไม่ยาก ก็เตรียม กะละมังมา แล้วก็ใส่ดินนะคะ เพื่อนๆ ดินเก่าเราไม่ทิ้งนะคะ ดินเก่าเราไม่ทิ้ง เราก็เนี่ย รื้อรื้อแล้วไปล้างน้ำปลูกใหม่ เขาก็จะมีหัวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะมีหัว แล้วก็ ถ้าแบบนี้เราก็รื้อเลยแล้วเอาดินไป ตากใหม่ เนี่ยเราก็จะได้ หัวบอนนะคะเพื่อนๆ เนี่ย แล้วเราก็เอาไปตากใหม่ อย่างกระถางนี้นะคะ คว่ำเลย คว่ำเลยแล้วก็รื้อเลยนะคะ เนี่ย เราก็จะได้หัวบอนนะคะ เนี่ย นี่คือหัวบอน กระถางนี้ก็เหมือนกัน คว่ำเลยนะคะ เนี่ย ดินแล้วก็เอาไปตากใหม่ ถ้าเรา ไม่กังวลเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่แบบนี้นะคะเพื่อน ไม่เป็นไรเรารื้อเราไปล้างแล้วก็เพาะใหม่ได้นะคะ กระถางนี้ชื่นบาน หรือเปลี่ยนการเปลี่ยนดินไปเลยนะคะ ชื่นบานบานชื่น หัวยังอยู่เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ หัวยังอยู่เหมือนเดิม รื้อเลยค่ะ รื้อเลย บางกระถางก็จะหัวใหญ่ เราอยากผ่าก็ได้ ไม่ผ่าก็เพาะใหม่นะคะเพื่อนๆ ก็เพาะใหม่ ถือโอกาสเปลี่ยนดินไปในตัวเลยนะคะ อันนี้ มหาพล บอนไทยโบราณนะคะ มหาพล หัวใหญ่มาก เราไปเพาะใหม่เลยนะคะ ได้เยอะมากทุกคน โอเคนะคะ ถ้าใครเป็นกังวลรีบไปรื้อ ถ้าไม่กังวลก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ เดี๋ยวน้องงอกขึ้นมาใหม่นะคะ